นี่หลักฐานนี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยนี่ นี่หลักฐานหลักฐาน นี่ไง
40,000ครับ
40,000สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่อ๋อลูกอีสานรัชนีมาแชร์รัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับ FC นะครับคนหนึ่งนะน่าจะถูกเยอะนะครับมี เลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวนะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยเนาะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ได้ยินแว่วๆว่าถูกเยอะถูกเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไม่ให้สัมภาษณ์นะครับไม่สัมภาษณ์ เพราะว่าเขาเป็นคุณนายอะไรสักอย่างเลยเนาะนะไม่ออกสื่อไม่ออกสื่อแต่เราก็จะอัปเดตให้ดูว่านี่เด้อครับเด้อก๋วยเตี๋ยวเรียงแถวนะครับเรียงแถวแล้วเรียงแถวแล้ว ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเด้อยินดียินดีกับเศรษฐีใหม่เด้อครับเด้อยินดีด้วยยินดีด้วยนะน่าจะถูกเยอะนะครับซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเลี้ยง เอ้ยเหมาก๋วยเตี๋ยวนะครับลงทานก๋วยเตี๋ยวเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวลงทานเลย
บ่เขารวบรวมเนาะได้หน่อยได้
ไทเกอร์ ไทเกอร์ เด็กออกอะไรลูก
โอเค
ฮะ
โอเค
ออกสีมันทำไมไม่บอกเลยงวดที่แล้ว ฮะมาบอกอะไรงวดนี้สีอะไรลูก
วันนี้ลูก
สีอะไรลูก ฮะ
ที่หก
46ออกไหม ออกไหมออกเอาละ46วาสนาใครก็ซื้อเอาเด้อเด้อลูกใครนี่ ไทเกอร์ลูกใครลูก ไหนลูกคนเสื้อเขียวนี่บอกแม่เขา <laughs> นะครับ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว มาเลยครับเด้อตอนนี้ใครเดินทางมาได้ก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวจากFC นะครับที่น่าจะถูกกับ อาจารย์นอตตี้เยอะเหมือนกันนะหลังจากที่มาครั้งที่สองครั้งแรกมาขอนะครับแล้วครั้งนี้ก็กลับมา น่าจะเป็นการแก้บนเนาะ ยินดีด้วยยินดีด้วยต้อนรับปีใหม่เศรษฐีใหม่ต้อนรับปีใหม่
สวัสดีจ้าลูก
เขาเรียกว่าเศรษ
พากันมาหอดโดนไป
ฐีใหม่ต้อนรับปีใหม่พอดี
เอา
เลขออกอะไรลูก
พวกเจ้ากินละตี
เลขออกตัวไหนลูก
อย่าตัวเดิมนะต้องเอาตัวเดิมนะ
คุณนายเพิ่นบ่ฮู้จักนำคุณหลานคุณนายเด้คุณหลานคุณลูก
นี่ ก็ถูกหลายแล้ววะเนาะ
แล้วกันแล้วเขาละไหลดัวละ
คนมีทุนซื้อเนาะก็อย่างนี้เนาะไทเกอร์เลขออกอะไรลูก ย้ำชัดๆเหมือนอาจารย์นอตตี้ย้ำตัวเลขอะเลขอะไรลูก เลขออกอะไร
ได้ที่หนึ่ง
อะ
ได้ที่หนึ่ง
ไอ้อย่างเนาะบัดนี้เนาะ อะไรนะแม่ว่าไงนะกี้
ได้ที่หนึ่ง
ทีหนึ่งนี่นะ ส่งเก้าเขย่าเพน อันไหนไม่มีเก้าเงียบเนาะ ต้อง อีก5 วันอีก5 วันอีก5 วัน นะครับ เดี๋ยวเราให้รอให้วันที่5กันเนาะมีคนเหมาลอตเตอรี่ เหมาลอตเตอรี่ให้อาจารย์นอตตี้100 ใบนะครับคู่กับผมนะครับเด้อ
ซื้อแล้วมื้อนั้นได้วันที่5อยู่
ฮะ
ถูกวันที่5
ได้รางวัลที่5เดี๋ยว
69 69 หมดครับเหลือ68
เศรษฐีใหม่
67 6
พ่อคุณพ่อ
เมื่อแล้วครับ
พ่ออะไรพี่พ่ออะไร
พ่อหนู
พ่อหนูพ่อครับ
เหลือแต่98ก็ย่อไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวกำลังเก่งเลขอยู่
กำลังเก่งเลขอยู่
กำลังเก่งเลขอยู่ได้ยินข่าวว่าถูกรางวัลที่5ป่ะครับ
เดี๋ยวเอางวดหน้าอีกก่อนครับ
ได้จักใบงวดที่แล้ว งวดไหน
สองใบครับสองใบ
2 ใบรางวัลที่5จังหมื่นเหรอ
40,000
40,000
40,000นะ
2 ใบก็8โอ้โหเศรษฐีใหม่
ใบละ 20,000ใบละ20,000
ใบละ20,000
นี่กำลังหาทุนกำลังหาทุน
ฮะ
ไม่ใช่เศรษฐีหรอกกำลัง
9 อย่างเดียว100 ใบ
กำลังสิเป็นเศรษฐี
อันนี้ถ้า98นี่
เฮ้ยมันต้องเฉลี่ยกัน ต้องเฉลี่ยกันต้องเฉลี่ยกัน
กำลังสิเป็นเศรษฐี
ว่ายังไงนะครับเอาเดี๋ยว
ใกล้สิเป็นแล้วจ้ะ
พ่อแกยังไม่ยังเก่งอยู่กับเลขอยู่
กำลังจะเป็นเศรษฐีอยู่
มันหายากนะคนที่จะถูกเลข6ตัวเลข6ตัวเลยเนาะ ถึงว่าจะเป็นรางวัลที่5ก็ช่างเถอะเนาะเพราะว่ามันหายากนะคนที่จะถูกรางวัลที่5หรือว่าเลข6ตัวนี่
เลข6ตัวมันหา
งวดนี้คุณพ่อ
ที่เขาเลข 6ตัวนี่
49
ชอบตัวไหนครับ
ตัวนี้ก็พอ
49ไม่มี
คุณพ่อชอบ49อ้าวหมดแล้วเอาเดี๋ยวผมซื้อผมขายต่อให้ครับใบ
เอามาขายไป
<laughs> บัว
เด้
ผมซื้อมาเอง
เดี๋ยวใบหนึ่ง
มันได้แล้วได้แล้ว
เอาแล้ว49ตรงเป๊ะไหนพ่อไหนนี่
4 4 9เลขสวยเลย
เอาดูชมหน้าเศรษฐีคน
449
4 2 5 2 1 4 4 9เอาแล้วเอาแล้ว
521 449
คุณพ่ออะไรลืมชื่อกี้นี่พ่อชื่ออะไร
ชื่อหนูพาครับ
พ่อหนูพ่อหนู งวดนี้ใช่ไหมงวดที่แล้วนี่ใช่ไหมที่ว่าถูกรางวัลที่5นั่น
พ่อ
ใช่ไหม
6ใบใช่ไหม
งวดนี้ละมั้ง
งวดที่ว่า
ใช่หรอแม่นบ่ล่ะ
544นี่นะ
จ้ะ
ตัวท้ายเป็นตัวไหน
430
430โอ้โหถูกรางวัลที่5 4เอ้ย4 ใบบอก เฮ้ย2 ใบ2 ใบ 40,000 งวดนี้กี่ใบ
วันนี้ ก็กะว่าจะเอาสัก
800
4ใบเลยมั้ง
4 ใบใบละ6 ล้าน6 4 24บ่
ใช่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 
20 กว่าล้าน
คืออะไรก็ได้ให้มี9 นะ
นี่ยังไงนี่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 
ไหน โอ้ยนี่หลักฐานนี่ยังไม่ได้ขึ้นเลยนี่
นี่แหละของแท้
โอ้
หลักฐานหลักฐาน นี่ไง
40,000ครับ
40,000โอ้ยอยู่นี่แล้วนี่ พ่อหนู พ่อมีลูกสาวไหม
เดี๋ยวงวดต่อไปก็อย่างนี้
นี่งวดต่อไป โอ้โหอยู่ในนี้นะครับนี่เลขเดียวนี่บอก
ใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวนี่324430นี่นะครับเด้อ
หกใบเนาะ
ยังไม่ได้ขึ้นเงินด้วยนะครับนี่ นี่สดๆเลยครับนี่ นี่รางวัลที่5รางวัลที่5พ่อมาซื้อกันนี่บ่ พ่อมาซื้อกันนี่เลย พ่อมาซื้อก็ตำนักเลยครับเด้อ
โอเคครับโชคมาโชคมา
พ่อหนู
ครับ
คนจังหวัดอะไร
ว่าอันนี้อะไร
จังหวัดเดียวกันครับ
อำเภอเดียวกันนี่บ่หรือว่าคนละอำเภอ
จังหวัดเดียวกันอำเภอเดียวกัน
โอ้ มาซื้อที่นี่เลยใช่ไหม
ครับ
ถูกรางวัลที่5 2 ใบพ่อหนูมีหลักฐานด้วยนะครับเด้อนะ
เนาะ
เต็ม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 
มีนส3พร้อม
มีอะ มีนอตสามไม่ใช่โฉนดบ่ นั่นเป็นโฉนดแล้วนั่นน่ะเอาไปขึ้นเงินได้นั่นนอตสามยังไม่ขึ้นเงินนะ ครับโอ้ตามบ่เหรอ ตามคุณเอาหมดแล้วไปตามคนเฮงดีกว่าเรา ตามคนเฮงตามคนเฮงต่อ พ่อแกยังไม่ได้ไปขึ้นเงินทำนี่นะเนาะ ป๊าดเก็บไว้ทำไมนู้นเหรอแสดงว่ามีเงินอยู่แล้วเนี่ยน่ะ ขึ้นมาอะไรก็ได้เนาะ ถูกใต้ดินด้วย ป๊าด
ดินซีซีเนี่ย
เออก็นั่นดิถูกกี่บาท
ถูก500เมื่อไหร่
500
ซื้
เขาอั้นไหม
อลอตเตอรี่ 544จ้ะซื้อลอตเตอรี่ 544เลยบ่ถึงรางวัลที่
เขาไม่อั้นหรอกเนาะ อ๋อโอ้นี่แสดงว่ามีดวงนี่เนาะดวงกำลังมาเด้อนี่
เพิ่นบอกว่า
ต้องตามงวดนี้ด้วยเนาะ
เพิ่นก็บอกว่าหาซีเด็กอะเลยคิดว่าเอาซีใส่ซีหยังก็ได้เลยมักซีเนี่ย
งวดนี้ต้องตามด้วยนี่พ่อนี่เนาะ
จ้ะ
พ่อแกชอบอะไร599บอกกี่นี่
จ้ะ
เนาะ
มันเก้าเก้า
เออผมก็ซื้อ 599ไว้กี่นี่ คุณพ่อชอบเลข599ใช่ไหม หรือว่าชอบ 99
ใช่ ชอบ
99
ชอบ9ตัวเดียว
ชอบ9ตัวเดียวคอยดูทูบตัวนี้จะมี 9 9
แล้วก็ มันจะมีเพื่อนหรือไม่มีก็
ลองดูมารอลุ้นกับพ่อหนูถูกรางวัลที่5 2 ใบ <laughs> มาลุ้นต่อว่าคุณพ่อจะจุดธูปตัวนี้ได้อะไรเด้อ คุณพ่อ จะเอาธูปอันเมื่อกี้ไปจุดที่บ้าน
ครับ
แล้วก็ถ้า
ขอปู่ไปจุดที่บ้าน
ได้ยังไงก็ มาใหม่
ถ้าได้ยังไงก็จะมาใหม่ถ้ามัน
โอเค ถ้ามันมี9แสดงว่าพ่อต้องถูกแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น99ถึง90พ่อซื้อทุกตัว
ใช่ใช่ ใช่
นะครับ
รูดอย่างเดียว
รูด อะไร
รูด9อย่างเดียว
นี่รูด9รูด9อย่างเดียวด้วยเยี่ยม
<laughs> เยี่ยม
นะ
ครับ
อ่ะ
ขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะ
FC ก็ขอให้รวยเหมือนกันนะ
โชว์หน่อยโชว์รางวัลที่โชว์รางวัลที่5หน่อยกินโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์อีกหน่อยนะโชว์ ไหน
พอละมั้ง
โอ้ เอาดีใจด้วยดีใจด้วยงวดนี้จะเอารางวัลที่1ใช่ไหม
ครับ โอเคโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเอาดีเศรษฐีใหม่
สวัสดีครับ
พ่อหนูจากกาฬสินธุ์เนี่ยเนาะ เอ้ยสาธุสาธุเด้อถูกทุกผู้ทุกคนที่เดินทางเข้ามาในตำหนักขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ